จริงๆแล้วมะเร็งเต้านมเนี่ยเราก็มีคนเข้ามาหาเยอะมาก
ค่ะ
แล้วคนที่แย่กว่าคุณอ้อ น้อยกว่าแย่น้อยกว่าคุณอ้อก็มี
อืม
แล้วพอเราดูแลอาการเขา แล้วก็ดีขึ้นในระยะเวลาสั้นโอ้เขาก็ดีอกดีใจมากๆแต่พอหายจาก เรียกว่าเกือบจะหายละนะคือหายจากที่เพราะว่าค่าบ่งชี้มะเร็งมันออกมาน้อยมากแล้วเหมือนคนปกติแล้ว
ค่ะ อืม
เขาก็เริ่ม ใช้ อย่างอื่นเข้ามาดูแลความสวยความงามบ้างไปใช้วิธีอื่นเข้ามาเสริมบ้าง
อืม อืม
ซึ่งในที่สุดมันก็ทำให้ความไม่สมดุลเกิดขึ้นกับภูมิคุ้มกันของเขา
อืม
แล้วอาการเหล่านั้นอาการที่มันเคยดีขึ้นก็กลับมาใหม่
ค่ะ
พอกลับมาใหม่อย่างเนี้ยมันก็เลยยิ่งลำบากใจเลย
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาก็จะมีผู้หวังดีแล้วก็ไปหาคำปรึกษาจากคนหลายๆคนเขาจะใช้ผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ไอ้สิ่งที่เรา ทำขึ้นมาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันของเขาด้วยวิธีการที่เรามีอยู่มันก็ถูกรบกวนหมดอ่ะ
อืม
แล้วกำลังใจเขาก็ไม่มีเขาก็สับสนแล้วก็ มีอะไรบางอย่างที่เขาคิดว่าช่วยเขาแต่มันไม่ได้ช่วยมันก็ทำให้เขาเสียกำลังใจมากขึ้นมากขึ้นกรณีอย่างนี้